DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน Troy มหาสงครามเมือง Troy ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เมื่อ สามพันสองร้อย ปีก่อน หลังทำศึกรบมาหลายศตวรรษ อากาเมมนอน กษัตริย์แห่งไมซินี บังคับให้แว่นแคว้นต่างๆมาเป็นพันธมิตร เหลือไว้แต่เพียงเทสซีรีเมเนเลาน้องชายของอากาเมมนอน เมื่อนายกับการทำสงคราม เลยขอสงบศึกกับ Troy ปฏิปักษ์ตัวฉกาจที่กล้าต่อกรกับกองทัพกรีก อาคิลิสขุนศึกผู้เกรียงไกรได้ร่วมรบกับกรีก แต่การที่เขาโอหังกับอากาเมมนอน อาจทำให้พันธมิตรของเขาล่มสลาย และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความมันในเรื่องนี้ เรื่องราวก็ได้ตัดมาที่เทสซีรีสองกองทัพขนาดใหญ่มากได้เดินทางมาเผชิญหน้ากัน และแม่ทัพของทั้งสองฝ่ายก็ได้มาเผชิญหน้ากันเพื่อที่จะเจรจา ไออากาเมมนอนมันก็บอกครับ ว่าเขานั้นต้องการจะยึดครองที่นี่ให้ได้ แต่เขานั้นไม่อยากฆ่าชีวิตของทหารหลายคน พี่แกก็เลยอยากให้ใช้ธรรมเนียมโบราณ ที่จะใช้นักรบเอกของสองกองทัพมาสู้กัน ถ้าฝ่ายอากาเมมนอนชนะ เขาก็จะยึดครองเทสซีรีได้ทั้งหมด พี่ผมงอกกษัตริย์แห่งเทสซีรีก็ได้เรียกไอ้โบทากริอุสออกมา มันเป็นนักรบเอกของพี่แกที่ตัวใหญ่มาก คนหรือยักษ์วะเนี่ย ไออากาเมมนอนมันก็ได้เรียกอาคิลิสกึกก้อง แต่พี่แกก็ไม่ออกมาครับ เพราะว่าอาคิลิสนั้นไม่ได้อยู่ในกองทัพแล้วครับตอนนี้ เด็กน้อยคนหนึ่งก็ได้มาตามอาคิลิสไปเข้ากองทัพ แต่พี่แกก็ยังหลับอยู่เลยไว้พี่นาล่อคนนี้แกมีชื่อว่าอาคิลิสพระเอกของเราไงล่ะ เขาก็ได้เตรียมโล่เตรียมกอของเขาเพื่อที่จะออกไปรบ และอาคิลิสก็ได้เดินทางมุ่งหน้าไปถึงทัพหน้า ไอ้ยักษ์หน้าบาก็รอที่จะอัดพี่แกอยู่เลย ไอ้อากาเมมนอนมันก็โมโหมากเลยครับ ที่อาคิลิสนั้นยโสโอหังกับเขา อาคิลิสก็ได้วิ่งตรงไปหามัน มันก็ได้ขว้างหอกมา แต่อาคิลิสก็กันไว้ได้ และแล้วทั้งสองก็ได้ปะทะกัน พระเอกก็แทงมันจนตายห่าไปในดาบเดียวเลยล่ะครับอ้าวเฮ้ยใส่ตายไงแรงเลยเติ้ลอาคิลิสก็ได้ไปถามทหารอีกฝั่งว่าไม่มีใครแล้วใช่ไหมดากกษัตริย์ของเทสซีรีก็ได้ยื่นคาถาให้กับพระเอกว่าเขานั้นยอมแล้วละให้เอาคาถานี้กลับไปให้ราชาของเจ้าได้เลย แต่พระเอกก็บอกไปว่านั่นมันไม่ใช่ราชาของข้าพันเปลือนี่เรื่องราวก็ได้ตัดมาที่ซาบาตาได้มีงานเลี้ยงฉลองขนาดใหญ่ระหว่าง Troy กับกรีกเมเนเลาก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าก่อนหน้านี้เราเคยผิดใจกันมาก่อน แต่ตอนนี้เราได้เป็นพันธมิตรกันแล้วนะ ซึ่งกรุง Troy ได้ส่งเจ้าชายเฮกเตอร์กับปาริสมาร่วมงาน ไอ้ปาริสมันก็ได้แอบชอบราชินีเฮเลนที่เป็นเมียของเมเนเลาด้วย ทุกคนก็ได้ร่วมดื่มฉลองกันเลย และในคืนนั้นเอง ปาริสได้แอบตามราชินีเฮเลนขึ้นไปบนห้อง ทั้งคู่ก็แอบมีใจให้กันล่ะครับ และทั้งสองก็ได้โซเดมาคอมกันอย่างเมามัน เฮเลนนั้นไม่อยากให้ปาริสกลับไปที่ Troy เลย ปาริสก็เลยบอกครับว่าเจ้าก็ทิ้งที่นี่ไปอยู่กับข้าสิ และไม่ว่าจะยังไง ฉันจะปกป้องเธอเองนะครับที่รักกา และในวันรุ่งขึ้นเฮกเตอร์และทหารจาก Troy ก็ได้เดินทางกลับจากกรีกแต่ไอ้ปารีสน้องชายตัวแสบก็ได้มาบอกเขาว่าเขาได้แอบพาเฮเลนราชินีของไอ้เมเนเลากลับมาด้วยทำให้ไอ้หน้าหนวดเมเนเลาโมโหมากที่พวกกรุง Troy แอบพาเมียของมันไปยามกูจะชัดเลยนี่พี่เฮกเตอร์ก็ด่าน้องชายเขาไม่ยั้งที่ทำให้เรื่องส้นตีนแบบนี้เกิดขึ้นมาเฮกเตอร์นั้นอยากที่จะพาตัวเฮเลนกลับไปส่งที่สปาร์ตาแต่เขานั้นก็รู้ครับว่าถ้ากลับไปที่นั่นมันจะจบไม่สวยแถมน้องชายเขาต้องโดนฆ่าแน่นอนพี่แกก็เลยมุ่งหน้ากลับไปที่ Troy ต่อไปไอ้เมเนเลามันได้มาหาพี่ชายของมันเพื่อที่จะขอให้เขาออกรบกับพวก Troy ทำให้มันเข้าทางของไอ้หน้าปลาบูเลยสิเพราะว่าไอ้อากาเมนนอนมันต้องการจะยึด Troy อยู่แล้วแต่มันก็มีอีกปัญหาหนึ่งก็คือที่ Troy นั้นไม่เคยมีทัพไหนสามารถยึดได้และมันก็มีกำแพงเมือง Troy ที่ยิ่งใหญ่พวกเขาต้องมีอาคิลิสเพื่อที่จะชนะศึกนี้ครับแต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าอาคิลิสนั้นเขาไม่รบเพื่อราชาอากาเมนนอนแน่นอนพี่แกก็เลยส่งคนไปเจรจากับพระเอกครับที่แคว้นพันเทียอาคิลิสก็ได้ฝึกการต่อสู้กับเพโตคลัสซึ่งเป็นญาติของเขาอยู่อย่างเมามันและโอดิซุสกษัตริย์แห่งอิทากาก็ได้มาหาพระเอกเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวครับที่สามารถคุยกับอาคิลิสได้เขาก็พยายามโน้มน้าวใจของพระเอกให้ไปออกศึกครั้งนี้ด้วยแต่พระเอกของเราก็ยืนกรานครับว่าเขานั้นไม่ออกรบเพื่ออากาเมมนอนหรอกพี่แกก็เลยใช้ท่าไม้ตายเลยครับโอดิซุสก็ได้บอกว่าศึกครั้งนี้มันเป็นศึกที่จารึกประวัติศาสตร์เช่นเดียวกับวีรบุรุษที่ได้เข้าร่วมศึกพระเอกก็คิดมากเลยล่ะครับและอะคิลิสก็ได้แต่งตัวอย่างกับบอยแบนด์และเดินทางไปหาแม่ของเขาเธอนั้นสามารถรู้อนาคตของพระเอกได้และเธอก็ได้บอกว่าถ้าเจ้าอยู่ที่นี่และไม่เข้าร่วมศึกเจ้าจะมีชีวิตที่สงบสุขมีลูกหลานที่รักใคร่ในตัวเจ้าและเมื่อเจ้าตายก็จะไม่มีใครจำชื่อเจ้าได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เลือกไปยังกรุง Troy ผู้คนทั้งโลกจะพูดถึงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของเจ้าไปอีกนับพันพันปีแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความตายและแม่ก็จะไม่เห็นหน้าเจ้าอีกแต่พระเอกของเราก็เลือกที่จะไปยังกรุง Troy เพื่อออกศึกพร้อมกับเรือของกรีกอีกนับพันลำไปเลยที่กรุง Troy ชาวบ้านก็ต่างเฉลิมฉลองกันที่เจ้าชายเฮกเตอร์และเจ้าชายปาริสกลับมาริแอมกษัตริย์แห่ง Troy ก็ได้เจอกับเจ้าหญิงเฮเลนที่ลูกเขาแอบแย่งมาจากคนอื่นนะครับและเขาก็ได้เจอกับไบรซิอิสญาติผู้น้องของปาริสและเฮกเตอร์เธอก็ได้มาร่วมแสดงความดีใจกับทุกคนด้วยเธอนี่แหละครับนางเอกของเราทุกคนก็ต่างดีใจที่เจ้าชายทั้งสองกลับมายัง Troy แต่เฮกเตอร์นั้นหวั่นใจมากเพราะเขาก็รู้ครับว่าสงครามมาเกิดแน่ๆพี่แกนั้นอยากที่จะส่งเฮเลนกลับ Troy แต่ริเอ็มก็ไม่ยอมส่งเพราะเขาเห็นว่าปารีสนั้นรักเธอมากกว่าสาวคนอื่นใดที่ผ่านมาและเขาก็พร้อมที่จะทำสงครามถ้าเกิดว่ากรีกนั้นบุกมาที่นี่เพราะว่าเทพอพอลโลนั้นคอยปกป้องพวกเราอยู่แต่เฮกเตอร์ก็ไม่ยอมเชื่อเรื่องเทพสักเท่าไหร่ครับริเอ็มได้อ้อนวอนกับเทพเจ้าให้ปกป้องชาว Troy ทุกๆคนและพวกทหารก็ได้ตั้งปราการปกป้องบนหาดเพื่อที่จะรับมือกับกองทัพชาวกรีกที่กำลังมุ่งหน้ามาและแล้วเสียงระฆังก็ได้ดังขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรือนับพันลำก็ได้เดินทางมาถึง Troy แล้วผู้คนใน Troy ก็ต่างวิ่งเข้ามาในกำแพงกันอย่างชุลมุนพวกทหารก็ได้เตรียมตัวรบกันและที่กองทัพเรือของกรีกที่มุ่งหน้ามา ก็ได้มีเรือใบสีดำลำหนึ่งนำโด่งมาเลยล่ะครับมันก็คือเรือของพระเอกไงล่ะไออากาเมมนอนมันก็วิบพระเอกมากอาคิลิสจะขึ้นฝั่ง Troy เพียงแค่ห้าสิบคนนะเหรอเพโตคัสนะต้องการที่จะออกไปรบด้วยแต่พระเอกก็ได้สั่งให้น้องแกอยู่บนเรือเพราะว่าพี่แกนั้นไม่อยากกังวลว่าเพโตคัสจะอยู่หรือตายล่ะครับอาคิลิสก็ได้มาปลุกใจให้กับทหารเบอร์บิดอนของพี่แกและแล้วอาคิลิสกับทีมงานก็ได้ขึ้นไปบนฝั่งของ Troy และได้บุกเข้าสู้กันอย่างบ้าระห่ำหำระเบิดข้าไม่ยั้งสีไม่หยุดพระเอกของเราก็เก่งเกินไม่มีใครต้านทานอาคิลิสได้แม้แต่คนเดียวและพวกเขาก็สามารถยึดครองวิหารแห่งสุริยะเทพได้ยูโดลัสทหารคนสนิทของอาคิลิสก็ได้มาเตือนพระเอกครับว่าเทพมาพอลโลนะรู้เห็นทุกสิ่งบางทีเราไม่ควรลบหลู่พระองค์นะว่าแล้วอาคิลิสก็ได้ฟันรูปปั้นนั้นจนคอขาดไปเลยสุดจริงเลยพี่แกพวกทหารของเฮกเตอร์ก็กำลังมุ่งหน้ามาที่วิหารนี้อาคิลิสก็ได้ขว้างหอกใส่ทหารคนหนึ่งจนตายไปแรงจริงนะพี่แกเนี่ยอาคิลิสก็ได้ล่อพวกทหารนั้นเข้ามาในวิหารและก็ได้ฆ่าทุกคนทิ้งในนั้นพระเอกก็ได้เผชิญหน้ากับเฮกเตอร์แต่พระเอกก็ไม่ยอมสู้กับเขาเพราะว่ามันไม่มีใครได้เห็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่นี้ทหารของเฮกเตอร์ทุกคนก็ได้ตายห่าไปกันหมดเหลือเพียงแค่เขาคนเดียวอาคิลิสก็เลยปล่อยเฮกเตอร์ให้กลับไปยัง Troy ครับทำให้กองทัพกรีกสามารถยึดหาดของ Troy ได้แล้วเว้ยพระเอกก็ได้กลับมาที่พักและได้เจอกับไบซีอิสที่พวกทหารจับตัวเธอในวิหารเพื่อว่าอาคิลิสจะคลายเครียดอะไรงี้เธอก็ได้ด่าพระเอกเลยว่าแกฆ่านักบวชตายเทพเจ้าโกรธเจ้าแน่ๆเลยอีดักอาคิลิสก็รู้นะครับว่าเธอนั้นเป็นเชื้อพระวงศ์แต่แล้วยูโดลัสก็ได้มาบอกกับอาคิลิสว่าอากาเมมนอนนั้นเรียกตัวพระเอกไปเพื่อที่จะไปเฉลิมฉลองกับเหล่าราชากันอาคิลิสก็ได้เดินทางมาที่เต็นท์ของพวกกษัตริย์พวกราชาก็ได้ถวายของต่างๆให้กับอากาเมมนอนที่เขาสามารถยึดครองหาดนี้ได้และมันก็ได้บอกกับอาคิลิสว่าชัยชนะนี้มันเป็นของกษัตริย์มันไม่ใช่เป็นของนักรบนะเว้ยและแล้วมันก็ได้พาตัวไบซีอิสมาทำให้พระเอกของเราฟันออกหูใครแตะตัวนางมึงตายเอาเซ่แต่นางเอกก็ได้บอกครับว่าเธอนั้นไม่อยากให้ใครมาตายเพื่อเธอพระเอกของเราก็เอาดาบชี้หน้าอากาเมมนอนและได้พูดไปว่าก่อนที่ข้าจะตายข้าจะมองดูศพของเจ้าและยิ้มเยาะจำไว้นะมึงที่ฝั่งของ Troy รีแอมและพวกขุนนางก็ได้คุยกันเพื่อวางแผนตั้งรับกองทัพกรีกในวันพรุ่งนี้แต่ปารีสก็ได้บอกทุกคนไปว่ามันจะไม่มีสงครามเกิดขึ้นเพราะนี่มันคือความขัดแย้งของคนเพียงสองคนนะเว้ยรีเอ็มก็ได้มานั่งคุยกับปารีสลูกชายสุดที่รักของเขาและก็ได้มอบดาบแห่ง Troy ให้กับปารีสเพื่อที่จะให้เขาไปสู้กับไอ้เมเนเลาในวันพรุ่งนี้ด้วยในคืนนั้นเฮกเตอร์ก็ได้เห็นเฮเลนที่กำลังจะหนีกลับไปหาเมเนเลาพี่แกก็เลยไปห้ามเอาไว้ครับเธอนั้นไม่อยากให้สงครามเกิดขึ้นและไม่อยากให้ปารีสต้องตายแต่เฮกเตอร์ก็บอกไปว่าเธอนั้นเป็นเจ้าหญิงของที่นี่แล้วนะรู้ไหมในวันรุ่งขึ้นทหารก็ได้มาเตรียมจัดทัพเพื่อที่จะบุก Troy แต่พระเอกของเราก็ไม่ยอมไปไว้เพราะว่าพี่แกจะไม่รบให้กษัตริย์เฮงซวยคนนั้นแน่นอนและที่หน้ากำแพงของกรุง Troy ก็ได้มีทหารจำนวนมากรออยู่ที่นี่นำทีมมาด้วยสองพี่น้องเฮกเตอร์และปารีสและแล้วทหารกรีกจำนวนมากถึงม กที่สุดก็ได้โผล่ออกมาใส่ที่นัดพันนีวะเฮ้ยทั้งสองฝ่ายก็ได้มาคุยเจรจาศึกกันโดยที่ไออากาเมนนอนมันต้องการเพียงแค่สองสิ่งแล้วจะไม่มีสงครามคือหนึ่งต้องคืนเฮเลนให้กับน้องชายของมันและสองทหาร Troy ต้องอยู่ในอานัตของมันทั้งหมดมีหรือที่เฮกเตอร์จะยอมรับข้อเสนอของอากาเมนนอนพี่แกและทหาร Troy พร้อมที่จะสู้ตายไว้แต่ก่อนที่ไออากาเมนนอนจะกลับปารีสก็มีอีกหนึ่งข้อเสนอคือประลองตัดสินกับไอเมเนเลาไปเลยว่าใครชนะจะได้ตัวเฮเลนไปเมเนเลาก็ยินดีที่จะรับข้อเสนอนั้นครับทั้งสองก็ได้เริ่มประลองกันไอ้ปารีสมันไม่เคยออกศึกหรือแม้แต่ฆ่าใครเลยพี่แกก็โดนไอ้เมเนเลาอัดจนเละเทะแถมเขาก็โดนฟันเข้าที่ขาด้วยมันกำลังจะมาฆ่าปารีสแล้วแต่เจ้าชายเฮกเตอร์ก็เอาดาบแทงมันก็ให้เลยเว้ยไอ้อากาเมนนอนก็ได้สั่งพวกทหารโจมตี Troy ทันทีพวกทหารกรีกก็วิ่งมาอย่างเร็วพวกทหาร Troy บนกำแพงก็ยิงใส่ทหารกรีกไม่ยั้งตายห่าไปกันเยอะแยะเลยแหละจนทำให้ทหารกรีกนั้นเข้าตี Troy ไม่ได้ทั้งสองก็ปาชาดากันอย่างเมามันจนทำให้อากาเมนนอนสั่งพวกกรีกถอยทัพไปที่เรือเลยและในศึกครั้งนี้ Troy เป็นฝั่งชนะไว้เฮ้ยและในคืนนั้นไออากาเมนนอนก็มาทำพิธีศพให้กับน้องชายของมันมันก็เครียดมากเลยครับเพราะมันไม่อยากที่จะแพ้สงครามนี้โอดีซุสก็ได้บอกว่าเราต้องมีอะคิลิสในสงครามเราถึงจะชนะแต่เขานั้นก็ต้องได้นางคืนและตอนนี้ไบซีอิสก็กำลังโดนพวกทหารจับปล้ำแต่พระเอกก็ได้มาอัดพวกมันและก็พาเธอกลับมาที่พักของเขาอาคิลิสก็ได้พูดเรื่องเทพเจ้ากับนางครับว่าเทพเจ้านั้นอิจฉาพวกมนุษย์ที่เรามีความสวยงามของชีวิตและพระเอกของเราก็ชมเธอด้วยว่าเธอนั้นสวยมากเลยนะคะ
เฮ้ยกูเขินเลยล่ะอีดอก
และในกลางดึกคืนนั้นไบซีอิสก็ได้เอามีดมาจ่อคออะคิลิสแต่พระเอกของเราก็ไม่ตอบโต้อะไรและแล้วทั้งสองได้โซเดมาคอมกันเลยล่ะครับและพระเอกของเราก็รักเธอเข้าให้แล้วละพวกมึงเอ้ยวันรุ่งขึ้นโอดีซุสก็ได้มาขอร้องให้พระเอกนั้นไปสู้กับพวก Troy แต่อาคิลิสนั้นก็ไม่อยากสู้เลยครับทำให้เพโตคัสโกรธพระเอกมากเลยนี่ท่านทรยศประเทศตัวเองเหรอทางของ Troy ก็กำลังประชุมหารือกันพวกเขาก็รู้แล้วครับว่านักรบเบอร์บิดอนของอาคิลิสไม่ได้มาร่วมรบก่อนหน้านี้มันน่าจะมีความขัดแย้งของกองทัพแน่และเอ็มก็ได้สั่งบุกกองทัพกรีกในฟ้าสางได้เลยในตอนนี้พระเอกของเราก็ไม่อยากที่จะทำสงครามแล้วเพราะว่าพี่แกนั้นอยากจะพาไบซีอิสกลับไปยังกรีกเพื่อที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขครับและแล้วทหาร Troy ก็ได้มาบุกไว้พวกมันได้กลิ้งลูกไฟยักษ์มาใส่ทหารกรีกจนเละเทะไปหมดแต่พวกเขาก็มากันเยอะมากแต่แล้วอาคิลิสก็ได้พาทหารเบอร์บิดอนออกมาและทั้งสองฝั่งก็ได้ปะทะกันอย่างเมามันอาคิลิสกับเฮกเตอร์ก็ได้เผชิญหน้ากันและทั้งสองก็สู้กันไม่ยั้งเลยแต่สุดท้ายอาคิลิสก็โดนเฮกเตอร์ฟันคอเข้าให้ทุกคนก็อึ้งเลยสินี่อาคิลิสแพ้หรือเนี่ยแต่เมื่อเฮกเตอร์ถอดเกราะของเขาปรากฏว่าเป็นเพโตคัสไว้เขาทรมานมากและกำลังจะตายแล้วล่ะเฮกเตอร์ก็เลยให้เกียรติเขาโดยการแทงให้เขาสิ้นใจไปทั้งสองฝั่งก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากและได้แยกกันกลับที่ตั้งของตัวเองยูโดลัสก็ได้มาบอกข่าวร้ายกับอาคิลิสครับว่าพวกเขานั้นคิดว่าพระเอกนั้นออกไปรบเพราะว่าเพโตคัสได้ใส่ชุดเกราะของพระเอกและนำพวกเขาออกไปและเขาก็ได้ตายลงด้วยน้ำมือของเฮกเตอร์ไปแล้วทำให้พระเอกของเราโกรธมากเล ยญาติของข้าตายแล้วหรือเนี่ยเฮกเตอร์ก็รู้ถึงความชิบหายที่กำลังจะมาถึงพี่แกเลยมาบอกเมียว่าทางหนีนั้นอยู่ที่ไหนเพื่อที่จะสามารถพา Troy หนีไปได้อาคิลิสก็ได้มาทำพิธีศพให้กับเพโตคัสด้วยความเสียใจและพอรุ่งเช้ามาเฮกเตอร์และอาคิลิสก็ได้ใส่ชุดเกราะประจำตัวของพวกเขาและพระเอกก็ได้มุ่งหน้าไปยัง Troy ไบซีอิสก็ได้มาห้ามพระเอกเอาไว้เพราะว่าเฮกเตอร์นั้นเป็นญาติของเธอและเขาก็เป็นคนดีด้วยนะแต่อาคิลิสก็ยังไปอยู่ดีแหละครับพระเอกได้มาถึงหน้ากำแพงของกรุง Troy และก็ได้ตะโกนเรียกชื่อเฮกเตอร์เสียงดังกึกก้องเฮกเตอร์ก็ได้บอกลาทุกๆคนรวมถึงพ่อของเขาและเขาก็ได้มาเผชิญหน้ากับอาคิลิสเฮกเตอร์นั้นอยากให้อาคิลิสสัญญาว่าผู้แพ้ต้องได้รับพิธีศพอย่างสมเกียรติแต่พระเอกของเราก็ตอบไปอย่างเท่ๆว่าราชสีห์ไม่ต้องสัญญากับมนุษย์หรอกและพระเอกก็ได้ถอนหมวกเหล็กของเขาออกเพราะว่าอยากให้เฮกเตอร์เห็นชัดๆว่ากำลังสู้อยู่กับใครและแล้วทั้งคู่ก็ได้ปราดดาบกันฟันซ้ายขวานขวาแทงหน้าแทงหลังแทงพร้อมๆกันทุกคนต่างดูอย่างลุ้นระทึกและแล้วอาคิลิสก็แทงด้วยหอกและก็ปลิดชีพเจ้าชายเฮกเตอร์ไปชาว Troy ทุกคนก็เสียใจเลยแหละครับแถมพี่แกก็มัดเฮกเตอร์ไว้กับรถม้าและลากศพของเขาประจานไปทั่วเลยเมื่อไบซีอิสได้เห็นอาคิลิสกลับมาที่พักเธอก็ร้องไห้หนักมากเลยครับเพราะว่าเฮกเตอร์ญาติของเขานั้นได้ตายไปแล้วในคืนนั้นริแอมราชาแห่ง Troy ได้แอบมาหาอาคิลิสและได้จูบมือชายที่ได้ฆ่าลูกชายของเขาริแอมนั้นอยากได้ศพของเฮกเตอร์คืนเพราะว่าเขานั้นรักลูกชายของเขามากอาคิลิสก็เลยยอมรับความกล้าของริแอมเขาก็เลยมาเก็บศพของเฮกเตอร์ให้และพระเอกของเราก็ได้ร่ำไห้ออกมาเขานั้นเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากเลยครับอาคิลิสก็ได้พูดกับศพของเฮกเตอร์ไปว่าไม่ช้าเราจะพบกันนะน้องข้าและพระเอกของเราก็ได้บอกว่ากองทัพกรีกจะไม่โจมตี Troy เป็นเวลาสิบสองวันเพื่อที่จะให้ Troy ทำพิธีศพของเจ้าชายเฮกเตอร์พระเอกก็ได้ให้ไบซีอิสกลับไปกับริแอมด้วยและพระเอกก็ได้ขอโทษสิ่งที่เขาทำไปกับเธอและได้ให้สร้อยหอยไปกับเธอด้วยล่ะครับและทั้งสองก็ได้จากไปแต่แล้วในคืนหนึ่งโอดิซุสได้เห็นทหารคนหนึ่งกำลังทำหุ่นไม้อยู่พี่แกก็คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะครับพวกเขาก็ได้ใช้เศษไม้สร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาอาคิลิสก็ได้มาขอโทษกับยูโรดัสทหารเอกของเขาว่าที่เขาทำไปทุกอย่างนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจและพระเอกก็ได้สั่งให้เขาและนักรบเบอร์บิดอนกลับไปยังกรีกพี่ยูโดลัสก็ได้พูดขึ้นมาว่านับเป็นเกียรติอย่างสูงส่งของชีวิตที่ตัวเขานั้นได้รบเคียงคู่กับอาคิลิสครับชาว Troy ก็ต่างอาลัยอาวรณ์กับการจากไปของเจ้าชายเฮกเตอร์กันแต่แล้วในวันหนึ่งพวกเขาก็ต้องดีใจเพราะว่าทหารกรีกนั้นได้ติดโรคระบาดและได้หนีกลับประเทศไปกันหมดแล้วแถมพวกเขาก็ได้สร้างม้ายักษ์ขนาดใหญ่ไว้ด้วยพวกขุนนางมันก็บอกครับว่านี่คงเป็นประสงค์แห่งทวยเทพที่พวกกรีกทำลายวิหารแห่งอพอลโลและม้ายักษ์นี่ก็คือเครื่องบรรณาการเทพโพไซดอนที่ทหารกรีกทำไว้เพื่อที่จะกลับบ้านอย่างปลอดภัยเจ้าชายปารีสนั้นอยากให้เผาม้าตัวนี้ทิ้งแต่พวกขุนนางก็ได้บอกว่านี่มันเครื่องบรรณาการเทพเจ้านะเราต้องเอามันเข้าไปที่วิหารสิและแล้วพวกเขาก็ได้ลากม้านั้นเข้ามาในกำแพงเมือง Troy และได้เฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานพอพวกเขาคิดว่าเมือง Troy นั้นชนะศึกนี้ไปแล้วแต่ที่จริงมันไม่ใช่เลยพวกกรีกนั้นได้เอาเรือไปแอบไว้อีกอ่าวหนึ่งไว้ และในกลางดึกคืนนั้นทหารของกรีกที่ได้แอบอยู่ในม้าตัวนั้นก็ได้แอบออกมาและพวกเขาก็ได้เปิดประตูกรุง Troy และได้ส่งสัญญาณให้กับพวกทหารที่แอบอยู่และแล้วทหารจำนวนมากก็ได้เข้ามาในเมือง Troy ได้พวกเขาได้ฆ่าทุกคนและเผาทุกอย่างสิ้นอะคิลิสที่แอบมาด้วยนั้นก็ได้รีบวิ่งไปหาเบซีสเลยไออากาเมนนอนมันก็ได้สั่งเผาทุกๆอย่างใน Troy ให้หมดปาริสได้พาชาวบ้านและคนอื่นเข้าไปในทางหนีและเขาก็ได้มอบดาบแห่ง Troy ให้กับชายคนหนึ่งดูแลด้วยพวกทหารกรีกก็ได้ทำลายวิหารของเทพเจ้าจนหมดรีเอ็มก็โดนไออากาเมนนอนฆ่าตายไปด้วยแหละครับไบซีสก็ได้อ้อนวอนเทพเจ้าให้ปกป้องชาว Troy ทุกๆคนแต่เธอก็โดนไออากาเมนนอนจับตัวอาคิลิสก็ได้เห็นเธอแล้วล่ะและพี่แกก็กำลังจะไปช่วยเธอและนางเอกของเราก็ได้ใช้ดาบปักคอไออากาเมนนอนจนมันตายห่าไปเลยพระเอกก็ได้มาช่วยเธอเอาไว้แต่แล้วไอ้ปาริสมันก็ได้เห็นอาคิลิสและมันได้ใช้ธนูของมันยิงเข้าที่เท้าของพระเอกนางเอกก็พยายามห้ามปาริสเอาไว้แต่เขาก็ไม่ยอมหยุดและพระเอกของเราก็โดนยิงไม่ยั้งเลยอาคิลิสก็เริ่มที่จะไม่ไหวแล้วล่ะครับพระเอกนั้นก็ได้บอกลาไบซีอิสเลยได้ขอบคุณนางเอกที่มอบความสงบให้กับชีวิตของเขาพระเอกก็ได้สั่งให้นางเอกนั้นหนีไปและทั้งคู่ก็ได้จูบลากันและปารีสก็ได้พาเบสอิสหนีไปได้ส่วนพระเอกของเรานั้นก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและแล้วอาคิลิสนักรบผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้ตายลงไปส่วนเมือง Troy ก็พินาศไม่เหลือซากเลยโอดิซุสก็ได้มาทำพิธีศพให้กับสหายของเขาเรื่องราวก็ได้เล่าขานถึงนักรบผู้ยิ่งใหญ่ชีวิตมนุษย์นั้นมีเกิดและตายอย่างเช่นต้นข้าวแต่ชื่อนั้นไม่มีวันตายขอให้เล่าว่าข้าอยู่ในยุคของเฮกเตอร์ชายชาติอาชาขอให้พูดว่าข้าอยู่ในยุคสมัยของอาคิลิสและเรื่องราวของมหาสงครามเมือง Troy ที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่อง Troy นะครับไม่ใช่ Toy Story นะไอ้นี่มัน Troy มหาสงครามเมือง Troy นะครับก็เป็นหนังเมื่อนานมาแล้วล่ะครับหนังในปี สองพันสี่ นู่นเลยก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผมแต่เป็นหนึ่งในหนังสงครามที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับมีทั้งความมันความเศร้าครบเครื่องเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะไปละจุ๊บๆ